ยังมีอีกหนึ่งเคส เคสนี้ก็ไม่เบาเหมือนกัน เห็นไหมอย่างที่พี่กอบอกเลยว่าเราเป็นวัยสวและโรคแพ็กเกจเนี่ยมันมักจะมาหาเรานะคะเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะแต่ในปกติที่ไม่ปกติ เราต้องรู้ตัวรู้เท่าทันโรคภัยค่ะ กลับมาฟื้นฟูร่างกายนะคะ วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันและ มะเร็งปอด นะคะ วันนี้เขาจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะนะคะ ว่าเจ็บป่วยแล้วเป็นอย่างไรดีขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ของ pr9 อย่างไร ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเกษีรสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ พี่เกษีเนาะนะคะ พี่เกษีป่วยเป็นอะไรบ้าง อย่างที่เดียบอกเลยไหม
ครับ
เนาะ
แรกก็เป็นเบาหวานนะครับ เป็นเบาหวานมาตั้งแต่ปี 2554
โอ้โห นานมาก
ครับเยอะนาน
นานมาก แล้วกินยาด้วย ถูกไหม
ครับกินยาด้วยครับ
กินยามาด้วยนะคะ แล้วยังไงเราถึงแบบ ไปพบว่าเราเป็นมะเร็งอะพี่
พอดี เท้ามันบาดนะครับ ไปนอนรักษาที่โรงพยาบาลหนองหานนะครับ
เท้ามันบาด
ครับ
คือเกิด
เท้าบาดนะครับ เป็นแผล
เป็นแผล
ครับ
เป็นแผล
ครับ
เนาะ เนาะ แล้วเพราะว่าจริงๆ เธอก็เราไม่ค่อยเข้าใจภาษาอีสาน <laughs> แล้วเขาเป็นแผล คนเป็นเบาหวาน เมื่อไหร่ที่เท้ามันบาด <laughs> จะเป็นแผลหายาก ถูกไหม
ครับ
นะคะ พี่เกษีเลยไปหาหมอ
ครับ
อ่ะ แล้วยังไงหมอถึงให้ตรวจมะเร็งอ่ะพี่
พอดีช่วงนั้นมันเป็นโควิดนะครับ
เออ
คนที่โรงพยาบาลก็เยอะ มีอาการไอ
เออ เออ พี่ก็รับมา
ไปนอนที่โรงพยาบาลก็รับ
รับเชื้อมา
กับเขาด้วยครับเชื้อด้วย
โอ้โห เห็นไหมว่าโรงพยาบาลเข้าแล้วไม่ใช่ว่าดีเนาะ
ครับไม่ดีครับ
เนาะ นะคะ 3โรงที่เราจะไม่เข้า
ครับ
อะไรบ้างโรงอะไรบ้าง โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โรงรับจำนำ
โรงครับโรงรับจำนำโรงรับไม่ให้เข้าครับ
แล้วอะไรนะ โรงเย็น <laughs> เนาะ นะคะ นะ แต่ตอนนี้พอไปรับโรคมาแล้วเนี่ย แล้วมันเป็นไงพี่ ถึงเฮ้ย โห ไปถึงขั้นเป็นมะเร็งระยะ3ใช่ไหม
ครับ
อืม
หมอบอกว่าเอ้า เท้าเป็นแผลทำไมถึง เอามะเร็งมาด้วย
อืม
ผมก็ว่าไม่รู้ครับหมอว่า จะรักษาอะไรก่อนผมก็บอกว่าก็รักษาทั้งสองอย่างแล้วครับผม
<laughs> เออ เออ
พอดีนอน โรงพยาบาลไปเรื่อยๆถึงเบาหวานถึงขาเนี่ยมันเป็นแผล
อ่า อืม
มันติดเชื้อแล้วมันก็โพง เป็นโพง มันติดเชื้อ
มันติดเชื้อ และเป็นโพรง ก็คือเป็นแผลเหรอ เอาเป็นหนอง
ครับ เป็นโพรงก็มี
เออเนาะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ หมอก็เลยเอาพี่เข้าเครื่องสแกนดู
ครับ ก็ไปสแกน แล้วก็ไปห้องรวมสแกนร่างกาย
เออ
เอ็กซเรย์
เออ
หมอก็ ให้ ยามากินที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
ค่ะ
ก็นอนอยู่อย่างนั้นประมาณ 3-4 เดือน
3-4 เดือนเลยเหรอ
ครับผม
เออ แล้วตอน3-4 เดือนเนี่ยคือพี่ปล่อยให้หมอรักษาเลย
ครับ
อ่ะแล้วพี่จริงๆพี่เกษีนี่ก็อยู่ pr9 นานแล้วพอสมควร
ครับผมครับ
นะ แล้วพี่มากินตอนไหนเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาล3 เดือน
กิน ตอนที่ ก่อนก็กินตอนที่โรงพยาบาลก็ต้อง
เราเอาไปไหม
เอาไปครับ
เออเราเอาสินค้าไปด้วย
ครับเราแต่เราไม่ให้หมอเห็นครับ ไม่ให้หมอ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไม
ดู กลัวเขาว่าครับ
กลัวหมอว่าเออเออเนาะแอบกิน
ครับต้องแอบกินตอนเช้าตอนเย็น
เออ ค่ะ
ครับ
อ่ะกินอะไรบ้างกินอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกก็กินพีโตแล้วครับ
กี่วัน
กินพีโตนี่ ห้าซอง5 วันที่แรก
เออ และไอ้ขาพี่เจ็บแล้วกินพีโท
ครับก็
แล้วพี่ไปขี้ยังไง
กินเบียร์กินนายแล้วก็
เออแล้วเข้าห้องน้ำได้ไหมลุกเข้าห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้
เออแล้วพี่ทำไง
มีแฟนช่วย
อ๋อช่วยเช็ดให้เนาะ
ครับผม
นะคะโอเคเลิศมากมีคนเฝ้านะคะคนดูแลเนาะอ่ะตอนเนี้ยเราก็อาการเป็นไงแล้วเป็นไงบ้างกินสองตัวนี้เหรอกินอะไรอีก
ครับ กิน อะไรยาตับนะครับ
บี
ตับ
ลิโวนาย
ที่โอนายครับ
อ่ะ
ครับ
และอะไรอีก
ก็ปลาซินสุย
ปาจินซุย
ก็ไม่ค่อยกินครับนานๆกินครั้ง
อ่า แล้วเป็นไง
กินมา <coughs> ไปกินมา เจ้าครับเสียงก็ไม่ค่อยดี
อ่ะเสียงไม่ดีไม่ดีเสียงเป็นโพรง
หมอก็บอกว่า
<laughs> เออ
วันหนึ่งหมอก็บอกว่า ให้ แฟนเข้าไปหาหมอ
เออ
หมอบอกแฟนว่า พ่อเป็นมะเร็งขั้นที่3แล้วนะครับ
เออ เป็นมะเร็งระยะ3แล้วเออแต่ว่าพี่เกษีไม่ได้เข้าไปด้วย
ไม่
ให้แต่ภรรยาเข้าไปเออ
ครับ
แล้วเขาออกมาบอกพี่ไหม
ไม่บอกครับ
อ่าไม่บอก
ครับ
เออแล้วทำยังไงต่อ
อยู่ต่อมาเขาก็จะส่งเข้าโรงพยาบาลอุดรครับ
อ
ตอนืนั้นจะส่งเข้าอุดรแล้วครับ
ม ค่ะ
พอดีมา
ไม่เดี๋ยวตอนนั้นเขาส่งเข้าโรงพยาบาลอุดรเนี่ยพี่แล้วพี่เป็นยังไงอาการเป็นยังไงเขาถึงส่ง
อาการก็
อืม
เหนื่อย
อืม
ผอมมากครับ
เหนื่อยแล้วก็น้ำหนักลด
ครับน้ำหนักลด
เนาะ นะคะก็ไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมคะแล้วหายใจเป็นไง
ครับไม่ค่อยดีแล้วครับ
ติดขัดไหมหายใจ
ติดขัดครับ
สั้นๆเนาะ
พูดก็ไม่มีเสียง
เออเนาะนะคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะพูดไม่มีเสียงตอนนี้คือแบบว่านะคะอาจจะเสียงแหบเนาะ
ครับ
นะคะอ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บส่งเข้าโรงพยาบาลอุดรแล้วเราไงเขารักษาเรายังไงบ้าง
เขาเข้าไป ส่องกล้องครับ
อ่า
ที่ลำตัวลงไป
ที่ อ่า
ที่ท้องครับ
เออ
ส่องไปครั้งแรก ก็ประมาณ1 เดือน
อืม
เดือนครึ่งก็นัดอีกมาส่องอีก
อืม
ครับ มาส่องอีกเดือนที่3เขาก็มาส่องอีก
เออ
หมอบอกว่า ทุกสิ่งมันดีขึ้นแล้วนะ
ดีอ่ะ
ครับดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพร้อม
เออ
หมอจะไม่นัดอีกแล้วนะครับ หมอจะให้ยา ฆ่าเชื้อ
อ๋ออย่าฆ่าเชื้อ
ครับไปกิน ที่บ้านถ้ากินหมดแล้วก็ไม่ต้องมา
เออ เออ
หมอไม่นัดอีกแล้ว
เออ
เพราะว่าไม่มีอะไรอีกแล้ว
เออพี่แล้วพี่กิน BM9 วันละกี่ซอง ตอนนั้นตอนนั้นอะ
BMI ช่วงนั้นกิน BMI ซองผสมกับ Vivo 9กินครับ
อ๋อวันละซอง
ครับ กินตอนเช้ากับตอนเย็นแค่นั้นครับ วันละ ซอง
อ๋อ
หนึ่งซองแล้วก็ BMI หนึ่งซอง Vivo 9หนึ่งซองผสมกัน
เออเช้าเย็น
ครับเช้าเย็น
อ่ะก็วันละสองซองอย่างละถูกไหม
ครับผม
เออเนาะนะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บเฮ้ยเราดีขึ้น
ครับ
แล้วเราได้กลับไปหาหมอไหมหลังจากนั้นแล้ว
หลังจากนั้นไม่ได้ไปเลยครับ
เออแล้วเราก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้น
ครับแข็งแรงขึ้นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้น
เออนะคะเพิ่มอย่าให้เพิ่มไปกว่านี้นะคะ เนาะ นะเราต้องดูแลตัวเอง
ครับผม
เนาะนะคะอ่ะแล้วตอนนี้สุขภาพโดยรวมของเราเป็นยังไงบ้างเหนื่อยง่ายไหม
มันก็ไม่เหนื่อยครับ
เออ
รู้สึกว่ามันดี
เออ
ร่างกายก็กระฉับกระเฉงขึ้น
เออ
หลังจากที่เราเป็น
เออ
ก็ถือว่าดีมากครับ
เออเนาะ
ร่างกาย
นะคะอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เกษีเนี่ยบอกกับทุกคนหน่อยนะคะถ้า อยากจะดูแลสุขภาพแต่ยังไม่ตัดสินใจพี่อยากจะบอกอะไรกับเขา
ครับ อยากบอกทุกคนนะครับที่มาที่นี่นะครับ ก็ล้วนแต่อยากรักษาสุขภาพร่างกายนะครับ ผมคิดว่าทุกท่านมาถูกทางแล้วครับ เพราะว่าที่บริษัท pr9 มียาให้พวกเราได้ศึกษาดูนะครับ หลังจากที่เราเป็นไม่เป็นก็ต้องมาศึกษาดู เพราะว่ามันเป็นยาที่ช่วยเราได้นะครับ ทุกตัวนะครับ อยากให้ทุกคนถ้ามีพี่น้องที่ร่างกายไม่สมบูรณ์ ก็อยากให้เข้ามาศึกษาดูนะครับ
ค่ะนะคะก็อยากให้เข้ามาศึกษาดูเนาะแล้วเปิดใจนะคะทานสินค้าของ pr9 กันเนาะนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เกษีมากเลยค่ะสวัสดีค่ะขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณเกษีรอดดีด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ